วัสดีทุกคนนะ อยู่กับผม ST Clay ซึ่งในวันนี้อยู่กับเจ้าโคลาตรอส สิ่งมีชีวิต tier 5 ขนาดไคจู บอกเลยว่าทุกคนก็ต้องอยากได้ เอาละเข้าเรื่อง วันนี้ผมจะมารีวิวนะ เรื่องแรกที่ผมจะเข้าเกี่ยวกับโคลาตรอสเลยก็คือเรื่อง status เลือดมีทั้งหมด 17,750 stamina อยู่ที่ 46 ส่วนไอตัวข้างบนระวังโดนกู เชี่ยหันช้าเกินพี่ ส่วนค่าน้ำค่าอะไรอย่างเงี้ยก็หลักร้อยอะ tier 5ก็ต้องหลักร้อยอยู่แล้วธรรมดา เดินอยู่ที่ 29 วิ่งอยู่ที่ 34 ในการกัดแต่ละทีของพี่แกทำให้ติดพิษ และก็มีการฟาดหางด้วยพวกตุยตูดก็ต้องระวังตัวหน่อย มี bleed ที่เวลาพ่นออกมาแล้วจะทำให้ติด ทำให้เรานั้นเลือดเพิ่มขึ้น มี Life Leech ที่เวลากดแล้วเวลากัดเลือดเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นการดูดเลือดของฝั่งตรงข้าม ถ้าต่อไปคือแอนิเมชัน แอนิเมชันเนี่ยดูท่ายืนกันเลย เวิร์บ มีขยับหนวดขยับปาก ถ้าโกรธเกรี้ยว ยกหนวดขึ้นคำราม งา ถ้าหวาดกลัว เอาหางมาฝั่งนี้ แล้วก็เอาหนวดมาปิดหน้าตัวเอง ถ้านอน เหมือนจะก็ตัวซีอะธรรมดา ถ้านั่ง อู้มีสายหาง มีสายหนวดไปมา ส่วนเสียงเนี่ยไม่ต้องเทคหรอก ไม่ต้องการ ถ้าเดิน ถ้าวิ่ง โอ้ยตัวเตี่ยมอืดอาด ต่อไปที่จะพูดเลยก็คือ เรื่องการเล่นจริง การเล่นจริงก็มันจะอุบาทนิดหน่อยนะ เพราะถ้าเป็นตัว tier 5เนี่ย หรือพวกโคลาตอสอะไรอย่างเงี้ยจะแพ้ทางเลโอเนะหรือตัวบินซะส่วนใหญ่ ว่าพี่แกจะไม่ค่อยถูกกันในด้านเรื่องการโจมตีอะไรสักเท่าไหร่ แต่เล่นจริงเนี่ยบวกบวกกับ tier 5หรือพวกไคจูอะไรเงี้ยได้นะ สบายเลย แต่ก็มันก็จะมีบางตัวที่จะชนะมันอยู่ เช่นโบเรียวอะไรเงี้ยคือที่สุดของ tier 5แล้ว ที่ผมรู้นะ ซึ่งผมก็ไม่มีโบเรียวเหมือนกัน แต่เรื่องการไล่ตบเด็กและก็ไล่ต่อคนอื่นใน tier 5เนี่ยทำได้ดีสุดๆเลยสำหรับโคลาตอส แล้วพวกตุยตูดด้านหลังระวังตูดไว้ให้ดีด้วย ดูดิ มันมีนี่อยู่ แต่เรื่องการเคลื่อนที่หรือการเดินทางเนี่ยไม่เหมาะกับแกสุดๆเลย เพราะลุงแกเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินช้ามาก แต่ในเรื่องอำนาจหรือว่าเรื่องยศของ tier 5เนี่ยมีและแข็งแกร่งด้วย แต่ถ้าให้เอาจริงๆ มือใหม่ไม่เหมาะมากสำหรับโคลาตอส อ่ะ พอหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไป battle ให้ดูกัน โอ้ยตัวกูใหญ่เกิน ลงหลุมไม่ได้ มาแล้ว วิ่งเข้าใส่ กัด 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 ดูเลือด กัด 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 ทำไมมันวิ่งอยู่กับที่วะ ไม่ใช่แล้วแหละว่าไม่ใช่ละว่าไม่ใช่ละ เช็คค่าเน็ตด่วน ค่าเน็ต โด เอาละไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้แค่นี้นะครับ ใครที่ อยากดูผม battle สำหรับโคลาตอส ดูแม่งคลิปนี้เลยไอ้สัส มานี่ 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 กัดหมด กัดหมด ไอ้ มา ครับ ครับ มันเล่นจังหวะวน มันเล่นจังหวะวน วิ่งเข้าใส่ ปึ๊บ ฟาดหาง ไม่โดนครับ ไม่โดน ไอ้นั่นคุกโคลนอยู่ ไอ้นั่นคุกโคลนมา วิ่ง วิ่งมา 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 ทำไม กัด กัด hitbox มันสั้นเกินอ่ะ แล้วซ้ายด้วย ประเด็นคือแม่งไปซ้ายด้วย แม่งไปซ้ายด้วย เออ อุ้ย โดน โดน โดนลุม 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 มันเล่นกลางลำตัวเลย มันเล่นกลางลำตัวเลย สวนกลับหาง ฟาดไม่โดน hitbox หางกูกากเกินอ่ะ เอ้ย นี่แน่ เออ เอาไปกิน เอาไปกิน อุ้ย กัดไม่โดน อีผีเอ้ย hitbox มันไม่เจ็มอ่ะ เอาละ ผมเจอเหยื่อตัวใหญ่ครับ มานี่เลย มานี่เลย มาให้พี่แม่มก้นสักหน่อยไหมน้องสาว จะไปไหนจ้าน้องสาว น้องสาว น้องสาวจะไปไหน มา battle พี่มา อุ้ย มันก็ต้วมเตี้ยมอืดอาดเสียทีเอ้ย เออ กัด เออ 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 โอ้ย มึงก็เทียร์ 5 กับกู มึงจะหนีกูทำไมล่ะไอ้ผี วู้ วู้ ไม่ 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 ไม่เข้าตี้ใครทั้งนั้น ไม่เข้าตี้ใครทั้งนั้น เจอไฮกอสวัยเด็กครับ ทำตัวเป็นมิตรเด้อ เออ เดินแล้ว ได้แล้ว เดินทำไป สัตว์ วิ่งเลย กูวิ่งเลย มันวิ่งเร็วกว่า มันเด็กกว่า เฮ้ย เยาะเย้ยกูเนี่ย เปล่านะ ไอนั่งนะ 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 ไอไม่ได้ทำอะไรนะ ไอไม่ได้ทำอะไรนะ ทุกคน ทุกคน เดินไป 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 เดินไปนั่นแหละ เออ เออ เดินไปตรงนั้นแหละ มุมตายมึงแน่ แน่จริงมึงก็แบทเทิลกูสิวะ กูต่อยกับเด็กนี่กูถนัดเลย ฟาดเลย โย่ มา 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 มึงไปไหน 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 ตัวมึงก็ใหญ่ <laughs> ตัวมึงก็ใหญ่ เฮ้ย มึงกลัวอะไรเหรอวะ ฮะ เทียร์ 5 เหมือนกัน เห็นไหม น้องไฮกอส เงี่ยมตาย แกเด็กนี่ของชอบจริงๆ ผมว่าผมอยากสู้กับไอ้เข้อะ อยากสู้กับไอ้เข้ตรงนั้นน่ะ ทำไงดีวะ เอาเป็นว่าแกล้งนอนแล้วกันนะ แกล้งนอน เดี๋ยวให้ไอ้เข้มันโผล่ขึ้นมา แต่ผมว่าผมน่าจะสู้ไอ้เข้ได้นะ เพราะไอ้เข้มัน แต่ดาเมจมันแรงอะดิ ไอ้เข้อะ ซาโคซิลิสซะด้วย มาแล้ว มาแล้ว ไม่ใช่หาง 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 กัดเข้าทีละ 900 อะ มีหลักพันมั่งอะ แต่กัดติดเลือดออก โอ้ย ถ้ามันขึ้นมาอีกรอบ ผมก็จะระยำทำแกงมันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เหมือนว่าไปหาที่ปิดคลิปสวยๆ ดีกว่า เอาล่ะ สำหรับถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็กดไลค์ซะ กดติดตามซะ คอมเมนต์มาด้วยนะ ว่าถ้าอยากให้ทำอีกก็บอกมา ผมยอมทำได้เสมอ ไซโยนาระ จุ๊บ